สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Mind Imagine ครับ ถือเป็นฤกษ์งามยามดีนะครับที่ Apple เปิดตัว iPhone 12 ในปีนี้พอดีนะครับ ผมก็ถือโอกาสนี้นะครับในการเปิดตัวช่วงใหม่ของช่องของผมนะครับ ก็คือผมก็คิดชื่อไว้คร่าวๆก็คือ Mind Imagine News นะครับ จะเป็นการสรุปข้อมูลข่าวสารทางด้าน ไอ ที นะครับ โดยในช่วงแรกอาจจะเน้นเจาะจงไปเฉพาะ สมาร์ทโฟน flagship ก่อนนะครับสำหรับปีนี้นะครับ Apple เปิดตัว iPhone 12 มาทั้งหมด สี่ รุ่นเลยครับ คือ iPhone 12 iPhone 12 mini iPhone 12 Pro แล้วก็ iPhone 12 Pro Max นะครับ และต้องบอกเลยว่าทุกรุ่นในปีนี้นะครับ จัดเต็มไม่มีกักสเปคแล้วครับ มันจะเป็นยังไงดีคุ้มค่าการรอคอยมากน้อยแค่ไหน ไปดูกันเลยครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่ iPhone 12 ก่อนนะครับ เพราะว่าตัวนี้ถือเป็นสเปคหลักให้กับ iPhone ในทุกๆ รุ่นในปีนี้นะครับ โดย Apple เคลมเอาไว้ว่าตัวเครื่องนะครับ บางลง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เล็กลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เบาลง สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ใช้กระจกที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่สมาร์ทโฟนเคยมีมาเลยนะครับ โดยการนำผลึกเซรามิกระดับนาโนนะครับ ซึ่ง Apple เคลมว่าแข็งแกร่งกว่าโลหะส่วนใหญ่นะครับ ผสมลงไปในกระจกเลยนะครับ แล้วก็ออกแบบให้กระจกทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเรียบเสมอไปกับขอบตัวเครื่องทำให้ป้องกันแรงกระแทกได้ดีกว่าเดิมถึง สี่ เท่าเลยนะครับ ส่วนตัวเครื่องนะครับทำจากอลูมิเนียมเกรดเดียวกับที่ใช้ในอุตสาหกรรมอวกาศเลย มาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่นนะครับ ไอ พี หกสิบแปด แบบใหม่ด้วยนะครับ รองรับ ห้าจี นะครับ ระบบภาพและเสียงเป็น Dolby Vision และ Dolby Atmos ครับ จัดเต็มมาก เดี๋ยวส่วนนี้เราจะไปลงรายละเอียดที่หลังเนาะ แล้วก็แน่นอนครับ ซี พี ยู ครับ มาพร้อมกับชิป เอ สิบสี่ Bionic เป็นชิป ซี พี ยู ที่เร็วและแรงที่สุดในโลกณเวลานี้แล้วนะครับ จอภาพครับรอบนี้นะครับจัดเต็มให้เลยเป็นจอ โอ แอล อี ดี ความละเอียดประมาณ Full เอช ดี นะครับ ไม่ใช่จอ แอล ซี ดี ความละเอียด เอช ดี แล้วนะครับ รอบนี้ไม่ต้องน้อยเนื้อต่ำใจเลยเนาะสำหรับคนซื้อ iPhone 12 รุ่นธรรมดานะครับ มาพร้อมกับ MagSafe for iPhone ครับ ที่ชาร์จไร้สายได้นะครับ และยังสามารถทำให้ติดอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ ในอนาคตเราจะเห็นอุปกรณ์เสริมที่เป็นจำพวก magnetic นะครับออกมาสำหรับ iPhone เยอะแน่นอนนะครับ รอดูได้เลยนะครับ ในส่วนของ iPhone 12 และ iPhone 12 mini นะครับ กล้องหลังนะครับจะเป็นกล้อง สอง ตัว โดยกล้องเลนส์วายจะมีชิ้นเลนส์มากถึง เจ็ด ชิ้นนะครับ รูรับแสงกว้าง หนึ่งจุดหก รองรับระบบการสั่น โอ ไอ เอส ส่วนอีกกล้องจะเป็น Ultra Wide นะครับ คือมุมกว้างพิเศษที่จะมีชิ้นเลนส์ ห้า ชิ้นนะครับ ทั้งคู่จะมีความละเอียดอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ เท่ากันเลย มาพร้อมกับระบบถ่ายภาพที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ทั้ง เอช ดี อาร์ แล้วก็ Night Mode นะครับ รวมถึงโหมดใหม่อย่าง Night Mode Time Lapse นะครับ อันนี้เนี่ยต้องรอดูว่าจะทำได้ดีแค่ไหนนะครับ เพราะโดยปกติเวลาเราถ่าย Time Lapse ตอนกลางคืนเนี่ยภาพมันจะค่อนข้างมืดมากเลยใช่ไหมครับ อันนี้เขาใส่ Night Mode มาใน Time Lapse เลยนะครับ ส่วนของกล้องหน้าสามารถถ่ายเซลฟี่แบบ Night Mode ได้ด้วย อันนี้ยอดเยี่ยมมากนะครับ คือสรุปแล้วนะครับ กล้องทั้ง สาม ตัวหน้า หนึ่ง ตัวหลัง สอง ตัวนะครับ มี Night Mode ให้สำหรับทุกเลนส์เลยนะครับ ในส่วนของ iPhone 12 mini นะครับ สเปคเหมือนกับ iPhone 12 ทุกประการนะครับ ไม่มีการตัดหรือลดทอนสเปคใดๆลงนะครับ ยกเว้นแต่แบตเตอรี่อย่างเดียวนะครับ โดยการลดขนาดหน้าจอลงมานะครับ จาก หกจุดหนึ่ง นิ้ว เหลือ ห้าจุดสี่ นิ้วนะครับ ทำให้เราสามารถ one hand operate นะครับ ก็คือใช้งาน iPhone ได้ด้วยมือเดียวนะครับ ควบคุมได้ง่ายนะครับ ส่วนสเปคที่เหลือจะเหมือนกับ iPhone 12 ทุกประการเลย โดย iPhone 12 แล้วก็ iPhone 12 mini นะครับ จะมาพร้อมกับสีดำ สีขาว สีแดง สีน้ำเงิน แล้วก็สีเขียวครับ โดยมีความจุให้เลือกเริ่มต้นที่ หกสิบสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ครับ โอเคครับ มาต่อกันในส่วนของ iPhone 12 Pro แล้วก็ สิบสอง Pro Max นะครับ ผมอยากให้ทุกคนเอา iPhone 12 นะครับ เป็น base หลักก่อนนะครับ แล้วเรามาดูกันว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ทุกอย่างนะครับใน สิบสอง Pro กับ สิบสอง Pro Max นะครับ จะเหมือนกับ iPhone 12 ทุกประการนะครับ แต่สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาอย่างแรกนะครับ สิบสอง Pro เนี่ยจะมาพร้อมกับหน้าจอ หกจุดหนึ่ง นิ้วเท่ากับ สิบสอง ธรรมดานะครับ แต่ว่าตัว สิบสอง Pro Max จะมีขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับ ถือเป็น iPhone ที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่ Apple เคยทำมาเลยนะครับ คือขนาดหน้าจอนะครับใหญ่ที่สุดเลย โดยขอบตัวเครื่องนะครับจะเปลี่ยนจากอลูมิเนียมมาเป็น stainless steel แบบเงานะครับ แข็งแรงทนทานมากขึ้นนะครับ เป็นเกรดเดียวกับที่ใช้ในเครื่องมือทางการแพทย์นะครับ หน้าจอจัดเต็มเช่นเดิมครับ โอ แอล อี ดี Super Retina เอ็กซ์ ดี อาร์ นะครับ ส่วนของกล้องนะครับ ตัว สิบสอง Pro กับ สิบสอง Pro Max จะมีกล้องหลังให้ถึง สาม ตัวเลยนะครับ ก็คือกล้องหลักนะครับ กล้อง tele แล้วก็กล้อง Ultra Wide นะครับ โดยตัว สิบสอง Pro นะครับจะแตกต่างจาก สิบสอง Pro Max ตรงที่เลนส์ tele ของ สิบสอง Pro นะครับจะคูณ สอง เท่าแบบ Optical ส่วน สิบสอง Pro Max จะคูณ สองจุดห้า เท่าแบบ Optical นะครับก็คือซูมได้มากกว่านิดนึง ตัว Pro Max นะครับจะใช้เซ็นเซอร์ที่ใหญ่กว่ารุ่นอื่นๆนะครับถึง สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้ได้ Dynamic Range ที่กว้างกว่าได้ Depth of Field นะครับมิติของภาพที่ดีกว่า แล้วก็มีเทคโนโลยีใหม่นะครับเป็นการเทคโนโลยีกันสั่นแบบ sensor shift นะครับเป็นการขยับเซ็นเซอร์แทนการขยับชิ้นเลนส์นะครับเพื่อป้องกันภาพสั่นไหว ซึ่ง Apple เคลมเอาไว้ว่ามันจะกันสั่นได้ดีกว่าการขยับชิ้นเลนส์มากเลยทีเดียวนะครับและ สิบสอง Pro กับ สิบสอง Pro Max นะครับยังมีเซ็นเซอร์ LiDAR ในการสแกนพื้นผิวต่างๆนะครับจับความตื้นลึกช่วยในเรื่อง เอ อาร์ ให้แม่นยำมากขึ้นนะครับและยังช่วยในเรื่องของการโฟกัสในที่มืดที่ไวขึ้นกว่าเดิมถึง หก เท่าตัวนะครับหลายคนอาจจะสงสัยว่ามันไวขนาดนั้นเลยเหรอครับมันทำงานยังไง ต้องบอกก่อนครับว่า เวลาที่กล้องจะโฟกัสเนี่ยมันจะจับ contrast เป็นหลัก contrast ก็คือ ความต่างของสีนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดจะถ่ายหน้าผมเนี่ยสีผิวกับสีผมมันต่างกันใช่ไหมครับกล้องจะรู้แล้วว่าต้องโฟกัสตรงนี้นะครับแต่ทีนี้พอมันเป็นที่มืดมันมืดกล้องมันมองไม่เห็นมันไม่รู้ว่าตรงไหนเป็น contrast นะครับมันก็จะโฟกัสช้าอย่างที่เวลาเราถ่ายในที่มืดโฟกัสช้าบ้างโฟกัสแล้วหลุดบ้างโฟกัสไม่ติดบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับทีนี้พอ LiDAR มันเข้ามานะครับ LiDAR มันเป็นการลักษณะการคล้ายๆการฉายแสงครับคือยิงเลเซอร์ยิงเลเซอร์เป็นแสนเป็นล้านจุดออกไปแบบเหมือนฉายแสงออกไปนะครับแล้วพอไอตัวเลเซอร์เนี่ยมันไปกระทบกับวัตถุอะไรตรงไหนนะครับมันจะส่งข้อมูลกลับมา สร้างเป็นภาพสามมิติขึ้นมานะครับดังนั้นมันไม่จำเป็นที่จะต้องใช้แสงช่วยนะครับทีนี้พอ LiDAR มันยิงออกไปปุ๊บแล้วมันเจอว่าตรงนี้เป็นวัตถุที่ควรโฟกัส มันก็ส่งข้อมูลกลับมาให้กล้องว่ากล้องต้องปรับโฟกัสไปที่ตรงนั้นนะเพื่อให้โฟกัสได้เร็วขึ้นในที่มืดนะครับต้องบอกเลยว่า ตรงนี้เนี่ยต้องทำงานควบคู่กับหน่วยประมวลผลที่เร็วและก็แรงมากนะครับตรงนี้ต้องบอกเลยว่าการที่จะใช้เซ็นเซอร์ LiDAR ร่วมกับการโฟกัสของกล้องนะครับมันจะต้องมีการทำงานที่ซับซ้อนนะครับดังนั้นหน่วยประมวลผลที่ใช้จะต้องเร็วแล้วก็แรงจริงๆนะครับถึงจะทำงานในจุดนี้ได้นะครับ มาดูในส่วนของงานวิดีโอกันนะครับ iPhone 12 12 mini สิบสอง Pro แล้วก็ สิบสอง Pro Max นะครับสามารถถ่ายวิดีโอ สี่ เค นะครับความละเอียดสูงสุด สี่ เค แบบ หกสิบ เฟรม per sec นะครับแต่ว่าตัว สิบสอง Pro กับ สิบสอง Pro Max นะครับสามารถถ่ายวิดีโอแบบ เอช ดี อาร์ Dolby Vision ได้ที่ สี่ เค หกสิบ เฟรม per sec แบบ สิบ บิตครับ ฟังไม่ผิดครับหลายคนอาจจะไม่ได้ว้าวอะไรกับสิ่งนี้นะครับแต่ว่าถ้าคนที่ทำงานสายภาพยนตร์สายคอนเทนต์วิดีโอนะครับจะรู้อยู่แล้วว่าการถ่าย สี่ เค หกสิบ เฟรม per sec แบบ สิบ บิตนะครับแม้แต่กล้อง ดี เอส แอล อาร์ หรือว่ากล้อง mirrorless ระดับ semi pro หรือระดับ Pro เนี่ยยังต้องปาดเหงื่อเลยนะครับเพราะว่า ความร้อนมันจะขึ้นสูงมากนะครับดังนั้นการออกแบบวงจรภายในการออกแบบระบบความร้อนภายในตัวเครื่องนะครับจะต้องดีมากๆถึงจะทำในจุดนี้ได้นะครับและ iPhone ที่เครื่องแค่นี้มันสามารถทำได้อันนี้ต้องรอดูว่ามันจะทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ว่า ตัว สิบสอง กับ สิบสอง mini นะครับก็ถ่ายเป็น เอช ดี อาร์ Dolby Vision ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าจะถ่ายได้แค่ สี่ เค สามสิบ เฟรมนะครับไม่ได้ถึง หกสิบ เนาะ รวมถึง Apple ยังเปิดตัวไฟล์ Pro RAW นะครับเป็นการถ่ายไฟล์ RAW ที่สามารถตกแต่งภาพได้จากตัวเครื่องเลยนะครับโดยใส่มาให้เฉพาะตัว สิบสอง Pro กับ สิบสอง Pro Max เท่านั้นนะครับโดยสีของ สิบสอง Pro และ สิบสอง Pro Max จะมีให้เลือกทั้งหมด สี่ สีนะครับคือสีเงิน สีใหม่ สี Pacific Blue นะครับ สี Graphite แล้วก็สีทองนะครับ โดยมีความจุให้เลือกนะครับ เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด สองร้อยห้าสิบหก แล้วก็ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ครับ และอีกหนึ่ง topic ที่กำลังเป็นกระแสอย่างหนักในตอนนี้เลยก็คือการที่ Apple เลือกที่จะตัดอะแดปเตอร์จ่ายไฟนะครับ รวมถึงหูฟัง EarPods นะครับ ไม่แถมมาให้ในกล่องแล้วนะครับ ก็ Apple เขาให้เหตุผลไว้ในเว็บของเขาไว้แบบนี้นะครับ ในผลิตภัณฑ์ตระกูล Apple ทุกรุ่นเราได้เปลี่ยนจากการให้อะแดปเตอร์แปลงไฟและ EarPods ที่มักไม่ค่อยได้ใช้มาเป็นสาย ยู เอส บี C to Lightning นะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นการตลาดที่ค่อนข้างโหดร้ายกับผู้บริโภคมากๆเลยนะครับ เพราะว่าสายที่เขาแถมมานะครับ คือตอนนี้ไม่ได้แค่เฉพาะ iPhone 12 ทุกรุ่นนะครับ แต่ สิบเอ็ด Pro สิบเอ็ด เอ้ย สิบเอ็ด Pro ไม่ขายแล้ว สิบเอ็ด iPhone เอ็กซ์ อาร์ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เขาก็ตัดออกเหมือนกันนะครับ นั่นหมายความว่าเขาแถมสาย Type C to Lightning ซึ่งคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยมีอะแดปเตอร์ Type C to Lightning กันเท่าไหร่นะครับ ยกเว้นคนที่จะใช้ สิบเอ็ด Pro กับ สิบเอ็ด Pro Max ซึ่ง Apple ก็ไม่ได้ขายแล้วนะครับ ดังนั้นหมายความว่ากลุ่มลูกค้าเก่าของ Apple นะครับ ถ้าคุณจะย้ายจาก iPhone รุ่นอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ใช่ สิบเอ็ด Pro กับ สิบเอ็ด Pro Max นะครับ คุณต้องจ่ายเงินซื้ออะแดปเตอร์ใหม่ ถ้าอยากได้ของ Apple ก็ หกร้อยเก้าสิบ ถ้าเป็นแบรนด์ Third Party ก็ สองร้อย สามร้อย อะไรก็ว่ากันไปนะครับ แต่ว่ายังไงผู้บริโภคต้องจ่ายแน่นอนนะครับ ทีนี้เขาบอกว่าการที่เขาทำแบบนี้มันทำให้กล่องเล็กลง พอกล่องมันเล็กลงนะครับ มันก็จะทำให้ปริมาณในการขนส่งต่อรอบมันมากขึ้นนะครับ ทำให้เขาสามารถลดคาร์บอนไดออกไซด์ที่ใช้นะครับ เหมือนกับการลดรถยนต์บนท้องถนนลง สี่แสนห้าหมื่น คันต่อปี ซึ่งตรงนี้ถามว่าดีไหมก็ต้องบอกว่าดีนะครับ และทำได้ดียอดเยี่ยมมากๆนะครับ ชื่นชม แต่ว่าทีนี้ ผมอยากให้มองเป็น สาม จุดหลักๆครับว่าช่วยโลกอ่ะรักโลกนะครับ Apple และผู้บริโภคนะครับ โอเค การทำแบบนี้โลกได้เต็มๆนะครับ อย่างที่สอง Apple ได้ได้จากการที่เขาขายอะแดปเตอร์ได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่ผู้บริโภคไม่ได้อะไรเลยนะครับ เสียด้วยนะครับ เสียตังค์เพิ่มมากขึ้น ทีนี้มันมองได้สองแบบครับ คือว่า Apple เนี่ยเขาอาจจะคิดแคมเปญ ช่วยโลกขึ้นมาก่อน เสร็จปุ๊บ พอช่วยโลกได้ปุ๊บเขาก็ หากำไรจากการช่วยโลกเพิ่มมากขึ้นด้วยการขายอะแดปเตอร์นะครับ หรือว่ามองแบบร้ายที่สุดเลยก็คือ เขาต้องการขายอะแดปเตอร์เพิ่ม โดยการเอา รักโลกมาบังหน้าอ่ะอันนี้คือมองแบบมืดที่สุดเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเทาๆหน่อยก็คือช่วยโลกก่อน แล้วฉันขอกำไรเพิ่มนิดนึงก็แล้วกันนะครับ แต่ผู้บริโภคเนี่ยไม่ได้อะไรเลยนะครับ ต้องอย่าลืมจุดนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นการตลาดที่ค่อนข้างโหดร้ายนะครับ ต้องรอดูว่าในอนาคตนะครับ Apple จะหาทางออกให้กับผู้บริโภคได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ คือตอนนี้โลกได้แล้วนะครับ ดี Apple ได้แล้วก็เซมเซมนะครับ ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้เกี่ยวกับเรา แต่ว่าเรานะครับกำลังเสียนะครับ เรื่อยๆนะครับ แล้วบางคนไม่ได้ใช้อะแดปเตอร์แค่ตัวเดียว บางคนแบบซื้อไว้สองตัวเลยที่ทำงานที่หนึ่งที่บ้านที่หนึ่งนะครับ ไม่ต้องพกไปพกมานะครับ ลองคิดดูว่าถ้าอะแดปเตอร์หกร้อยเก้าสิบ ถ้าสักปีหรือสองปีเขาขายอะแดปเตอร์ได้สักล้าน หัวล้านชิ้นเนี่ยเขาได้กำไรต่อปีมากขึ้นเท่าไหร่นะครับ อืมผมว่า มันไม่ค่อยแฟร์กับผู้บริโภคเท่าไหร่นะครับ อันนี้ขอบ่นนิดนึงนะครับ และสิ่งที่ต้องเรียนตามตรงเลยก็คือ คุณ ตัดอะแดปเตอร์ตัดหูฟังออกนะครับ แต่คุณไม่ได้ลดราคาเครื่องเลยนะครับ คุณยังขายราคาเดิม นั่นหมายความว่าคุณได้ช่วยโลกก็จริง แต่คุณกำลังอาศัยช่องว่างเล็กๆตรงนี้ในการกอบโกยเงินเข้าบริษัทปีนึงอีกไม่รู้กี่สิบกี่ร้อยล้านนะครับ อืมและคุณกำลังสูบเลือดสูบเนื้อนะครับ จากผู้บริโภคฐานแฟนคลับของคุณโดยตรงนะครับ เพราะว่าเขาต้องจ่ายเงินให้คุณเพิ่มไงใช่ไหมดังนั้นผมต้องย้ำอีกทีเลยว่าเนี่ยเป็นการตลาดที่ค่อนข้างโหดร้ายเอามากๆนะครับ ไม่น่าเชื่อว่า Apple จะคิดแคมเปญนี้ออกมาได้จริงๆครับ และนี่คือทั้งหมดจาก iPhone 12 iPhone 12 mini iPhone 12 Pro แล้วก็ iPhone 12 Pro Max นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มมากในปีนี้ในเรื่องของสเปคนะครับ ส่วนอะไรที่บ่นนะครับ ก็บ่นไปหมดแล้วนะครับ เรียกได้ว่าความในใจถ่ายทอดผ่านวิดีโอนี้ออกไปหมดแล้วนะครับ ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ หรือว่าชื่นชอบช่วงรายการใหม่ของผมนะครับ เป็นการรวบรวมข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสมาร์ทโฟนหรือว่า ไอ ที ต่างๆนะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมพิมพ์บอกกันด้วยนะครับ จะได้ผมจะได้ทำคลิปแบบนี้ออกมาอีกเรื่อยๆนะครับ อาจจะเป็นแบบ OnePlus แปด ที อาจจะเป็นอะไรอะ เอส สามสิบ Note สามสิบ อะไรเงี้ย อะไรที่เป็นสมาร์ทโฟน flagship ของแต่ละแบรนด์เนี่ย ผมจะมาสรุปแล้วก็รวบรวมให้ฟัง ฟังง่ายๆ ย่อยง่ายๆ แบบนี้นะครับ ก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ และสิ่งสำคัญที่ห้ามลืมเลยก็คือการกด subscribe ให้กับช่องของผมนะครับ เพราะยอด sub เป็นกำลังใจที่ดีมากๆนะครับในการทำคลิปในการผลิตคอนเทนต์แบบนี้ต่อไป วันนี้ Mind Imagine ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย